สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องฟองฟองนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารญี่ปุ่นกันค่ะ ข้อที่ 1 กล่าวคำว่า อิทาดากิมัส ก่อนรับประทานอาหาร ข้อที่ 2 กล่าวคำ โกจิโซซามะ หลังรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ข้อ 3 ยกภาชนะทุกชนิดขึ้นในระดับอก ในระหว่างที่รับประทานอาหาร โดยถือไว้ด้วยมือซ้าย หรือมือข้างที่ไม่ได้ใช้ตะเกียบ ยกเว้นจานขนาดใหญ่ หรือจานที่มีการจัดเรียงอาหารไว้อย่างสวยงาม ข้อ 4 การทานน้ำซุป ควรยกถ้วยซุปขึ้นดื่มโดยตรง โดยประคองด้วยสองมือ ไม่ควรใช้ช้อน และไม่เท้าข้อศอกบนโต๊ะอาหาร ข้อ 5 วางตะเกียบไว้บนที่วาง ควรวางตะเกียบไว้บนที่วางเสมอ ยกเว้นในกรณีที่ทานอาหารจานเดียว สามารถพักตะเกียบไว้บนชามได้ ข้อ 6 ข้าว โดยปกติแล้วคนญี่ปุ่นจะทานข้าวโดยถือชามไว้ข้างหนึ่ง เวลาทานก็จะยกชามขึ้นมาใกล้ปาก แล้วค่อยคีบข้าวและอาหารทาน สามารถคีบข้าวก่อนแล้วตามด้วยอาหาร หรืออาหารตามด้วยข้าวก็ได้ แต่ห้ามเทโชยุลงบนข้าวเด็ดขาด ข้อที่ 7 ใช้ผ้าเย็นเช็ดมือ คนญี่ปุ่นจะใช้ผ้าเย็นเช็ดมือเท่านั้น จะไม่นำมาเช็ดหน้าหรือเช็ดเหงื่อเหมือนบ้านเรา ข้อที่ 8 ซูชิ สามารถใช้มือหรือตะเกียบในการทานซูชิได้ จากนั้นเทโชยุลงบนจานเล็กๆ แต่พอดี เพราะการทานซอสเหลืองถือเป็นเรื่องเสียมารยาท และต้องไม่เติมวาซาบิลงไปในซอสโดยตรง เวลาทานต้องคีบวาซาบิวางลงซูชิ แล้วค่อยนำไปจิ้มโชยุ รวมทั้งต้องกินทีเดียวทั้งคำ ข้อ 9 ซาชิมิ เทซอสลงบนจานเล็กๆ ให้พอดี คีบวาซาบิลงบนซาชิมิ นำซาชิมิจิ้มโชยุ โดยให้เนื้อปลาโดนซอส กินคู่กับขิงดอง ข้อ 10 ซุปมิโซะ ซุปมิโซะต้องทานโดยซดจากถ้วยโดยตรง เวลาดื่มซุปทำเสียงซูดได้เล็กน้อย เพื่อเป็นการบอกว่าซุปนั้นมีรสอร่อยกลมกล่อม ข้อที่ 11 อุด้ง บะหมี่ญี่ปุ่น ใช้ตะเกียบในการคีบอุด้งรับประทาน ซูดเส้นอุด้งเข้าปากให้มีเสียงเล็กน้อย สามารถใช้ช้อนทานน้ำซุปหรือยกซดจนชามได้โดยตรง 12 ข้าวแกงกะหรี่ ในกรณีการทานข้าวแกงกะหรี่ส่วนใหญ่จะทานด้วยช้อนที่มาพร้อมกับข้าว เพราะถ้าใช้ตะเกียบจะทานยากเกินไป ข้อที่ 13 อาหารเป็นชิ้น เช่น เทมปุระ เต้าหู้โคโรเกะ ควรแบ่งกิน ควรใช้ตะเกียบตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนทาน ไม่ควรทานคำใหญ่ทั้งคำหรือกัดแบ่งกิน ข้อที่ 14 ไม่ใช้ไม้จิ้มฟันระหว่างรับประทานอาหาร ให้ใช้เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว โดยใช้มือข้างอีกข้างหนึ่งป้องปากไว้ และไม่ใช้เวลานานจนเกินไป ข้อ 15 ระหว่างที่เคี้ยวอาหารอยู่ในปาก ไม่ขยับตะเกียบไปมา หรือแสดงท่าทางที่เตรียมจะคีบอาหารชิ้นอื่นต่อ ข้อที่ 16 การขอข้าวเพิ่ม ควรเหลือข้าวสวยติดก้นชามไว้หนึ่งคำ ข้อที่ 17 การหยิบซูชิ ให้ใช้นิ้วโป้งและนิ้วกลางคีบที่ด้านข้างของซูชิ แล้วใช้นิ้วชี้กด ข้อ 18 การทานข้าวปั้นปลาดิบซูชิ กรณีที่เสิร์ฟข้ามเคาน์เตอร์ในลักษณะนั่งประจันหน้ากับพ่อครัว ให้รับประทานโดยการใช้มือหยิบทานโดยตรง ข้อที่ 19 วางตะเกียบบนที่วางพักตะเกียบ ข้อที่ 20 ไม่ใช้มือสัมผัสเส้นผมระหว่างรับประทานอาหาร ข้อที่ 21 ไม่ลุกจากที่นั่งกลางคันโดยไม่จำเป็น ข้อที่ 22 ไม่ถือตะเกียบค้างไว้ในมือ ข้อที่ 23 ไม่วางให้ปลายตะเกียบสัมผัสกับโต๊ะอาหาร ข้อที่ 24 ไม่หักตะเกียบให้มีเสียงดัง ข้อที่ 25 ไม่หักตะเกียบบนโต๊ะ แต่ควรหักที่บริเวณเหนือหน้าตัก ข้อที่ 26 ไม่แช่เทมปุระไว้ในน้ำจิ้มเป็นเวลานาน ข้อที่ 27 การทานเทมปุระเสิร์ฟในลักษณะเรียงพูนสูงในแนวตั้ง จะต้องไม่ทำให้ของที่พูนไว้นั้นล้มลง ข้อ 28 ควรรับประทานซูชิในทันทีที่เสิร์ฟ โดยไม่ทอดเวลาทิ้งไว้นาน เนื่องจากปลาดิบอาจจะแห้งหรืออุ่นจนเกินไป ทำให้เสียความเอร็ดอร่อยในรสชาติ ข้อที่ 29 อาหารที่ไม่ชอบหรือทานไม่ได้ ไม่ควรใช้ตะเกียบสัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่งของอาหารจานนั้น ข้อที่ 30 ไม่ชะโงกหน้าไปดูอาหาร ข้อที่ 31 ไม่วางสิ่งของไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าถือ บุหรี่ แล้วก็อื่นๆ บนโต๊ะอาหาร ข้อที่ 32 ดื่มน้ำชา เฉพาะภายหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ข้อที่ 33 ไม่ใช้โทรศัพท์ หรือเปิดเสียงสัญญาณโทรศัพท์ในวงโต๊ะอาหาร ข้อที่ 34 ไม่เทน้ำชาลงในชามข้าวสวยเพื่อทำเป็นข้าวต้มชา ข้อที่ 35 ไม่ควรใช้ตะเกียบชี้และคีบข้ามหน้าคนอื่น ข้อที่ 36 ไม่ควรอม ดูด กัด และเลียปลายตะเกียบ ข้อที่ 37 หากก้างปลาเกะกะ จะใช้ตะเกียบหักก้างให้เล็กลงเป็น 2-3 ท่อนก็ได้ ข้อที่ 38 ปลาที่มีครีบเกะกะให้ใช้ตะเกียบตัดครีบเหล่านั้น และนำไปกองเรียงไว้ทางมุมขวามือด้านบนของจาน ข้อที่ 39 หากเลาะก้างด้วยตะเกียบไม่สะดวก จะใช้มือซ้ายช่วยจับหัวปลาไว้ด้วยก็ได้ คุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ ข้าพเจ้านางสาวเบญจวรรณ กิจวัฒนชัย สาขาการตลาด ปี 3 หมู่ 1 รหัสนักศึกษา 6240507122 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ